Hi ครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับแอดแกมช่อง GamMariano นะครับสำหรับวันนี้เราอยู่กันในเกม Helldivers 2 เมื่อวันที่ 13 พฤษภาคม 2025 ที่ผ่านมา เกมนี้ได้มีการอัปเดตครั้งใหญ่เสริมแกร่งทัพของเจ้าพวกหมึก Illuminate รวมถึงระบบใหม่ ระบบแต่งปืน Customization Weapon นั่นเอง ระบบนี้คร่าวๆเลยคือ เราจะสามารถแต่งปืนได้แต่ตอนนี้แต่งได้แค่ปืน primary นะ ก็จะมีคำว่า customize ให้เห็นตรงนี้ แล้วเราสามารถจัด loadout ของปืนได้ทั้งหมด 3 แบบด้วยกัน พอคลิกเข้าไปที่ customize ตรงนี้ก็จะมีเลเวลของปืนที่มีทั้งหมด 25 เลเวล และเราจะต้องลงไปเล่น 1 mission เพื่อเก็บ EXP มาอัพเลเวลของปืน คล้ายๆกับอัพเลเวลของตัวละครเราเลยนั่นเอง ของแต่งปืนแต่ละกระบอกเนี่ยก็จะต่างกัน แต่ว่าหลักๆเนี่ยก็จะมีอยู่ 3 แบบคือ Optics ศูนย์เล็งของปืน Under Barrel และก็ตัว Muzzle หรือว่าปากกระบอกปืนนั่นเอง ซึ่งของแต่ละอย่างก็จะมีเลเวลปลดล็อกที่ต่างกันไป แล้วก็จะมีส่วนใน pattern เนี่ยที่เป็น skin ปืนด้วยเนาะ การฟาร์มเวลปืนแต่ละรอบเนี่ยมันก็ใช้เวลานานใช่ไหมครับ ในคลิปนี้แกมก็เลยจะขอมาพูดถึงเทคนิคการฟาร์มเวลปืนให้ได้แบบรวดเร็ว ฉบับคนมีเวลาน้อย รวมถึงการโซโล่ลงไปเล่นเนี่ยก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกันนั่นเอง ซึ่งจะเป็นยังไงอย่าลืมคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง sub ให้แกม และเราไปดูเทคนิคการฟาร์มเวลปืนของเกม Helldivers กันเลยดีกว่าจ้า let's go สำหรับดาวที่เราจะลงไปฟาร์มกัน เราจะไปที่faction ของตัวหุ่น Automaton แล้วให้เราเลือกดาวที่มันเป็นพื้นที่เปิดโล่ง ก็อย่างตอนนี้จะมีCharon Prime นะครับผม เป็นดาวที่โล่งๆเลย แล้วก็เลือกระดับ 10 เสร็จปุ๊บให้เราเลือก mission Search and Destroy นะครับผม พอหลังจากที่เราลง Heliport มา ก็ให้เราเลือกเกิดจุดใกล้ๆ Extract Zone นะครับผม เสร็จปุ๊บชุดเกราะที่เราใส่ไปเนี่ยแนะนำว่าควรเป็นชุดเกราะ light ส่วนจะใส่เสื้ออะไรนั้นก็แล้วแต่ท่านเลย แต่เกมจะเลือกเป็นตัว Scout แล้วกัน หรือว่าใส่เป็นชุดกันระเบิดก็ได้เนาะ เสร็จปุ๊บให้เราเลือกปืนที่เราต้องการที่จะเอาลงไปฟาร์ม อย่างเช่นช่วงนี้meta เนี่ยมันก็จะมีตัว Liberator Carbine ของ Warbond Viper Commando กับตัว Reprimand SMG ของ Warbond Truth Enforcer แล้วก็ที่มาแรงอีกปืนหนึ่งนั่นก็คือ Scythe ส่วนปืนพกเขาแนะนำให้ใช้ตัว Ultimatum หัวรบ RPG ขนาดย่อมของ Warbond Servant of Freedom ซึ่งอันนี้จะไว้ใช้จัดการโรงงานแบบง่ายๆได้ ส่วนระเบิดเอา Impact ก็ได้ว่าจะไว้ฆ่าตัวตาย พอเราเสร็จ mission มันจะได้จบไปไวส่วน booster ไอจะเอาตัวนี้ไป แล้วก็ Stratagem แนะนำเป็นตัว Walking Barrage แล้วก็ 380 ส่วนที่ขาดไม่ได้เลยคือป้อมปืน Anti Tank ส่วนปืน Support Weapon ใช้เป็น Quasar Cannon โอเค เมื่อเราลงมาถึงครับ ให้เรารีบควานหาดูรอบๆสถานที่ก่อนครับ ว่ามีตรงไหนที่สามารถจัดการโรงงานได้บ้าง อย่างนี้เราลงมามันเป็นพื้นมุมที่ไม่ใช่มุมสูงอะ่ะ เราก็จะยิง anti-tank ยาก เพราะงั้นเราไปสาด barrage ใส่ใน fortress เลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราเรียกตัว Quasar ให้เรียบร้อยโอเคเตรียมเลยครับ พร้อมลาด walking ไปเลย
Firing orbital barrage. Clear the area.
เสร็จปุ๊บให้เรา ไปหา
Tagging map.
outpost อีกจุดหนึ่งที่ใกล้ที่สุด ซึ่งตรงนี้มี jammer เลยฮะ
Objective located.
จะได้ไม่ต้องเสียเวลาอ๋อมี patrol gunship ด้วย นี่ก็จะเล่นยากขึ้นมาหน่อยนะครับ
Objective located.
อันนั้นเป็นเรดาร์แต่เรดาร์เราไม่ต้องสนใจครับมันจะเสียเวลา ให้เรารีบวิ่งไปหา outpost ทำลายกันเลยครับผม ซึ่งนี้โชคไม่ดีหน่อยที่เราลง walking ไปแล้วมันไม่โดนไอตัว fabricator เลยสักจุดนะครับ โอเคท่านี้ก็แอบเสียดายหน่อย แต่ไม่เป็นไร โอเคเราเจอ heavy outpost ครับ สวยละ เจอ gunship งั้นเราต้องรีบละ3ไป0เข้าไปข้างในเลยครับ เน้น quest เสร็จนะครับ ตรงนั้นมี
Objective located.
โรงงาน gunship Fortress เนี่ยจะมีโรงงานอยู่ 6 จุด เท่ากับว่าเราขาดอีก 3 ตอนนี้เรา 9
Found something.
โอเค gunship มันตามเราแล้ว
Helldiver lost.
ตาย
Sending replacement.
โอเค ถ้าตายอย่างนี้ให้เราไปเกิดตรงใกล้ๆ fortress เลยแล้วกันนะ
Request approved.
ถ้ามันเกิดใกล้ๆ fortress
Reinforcements on the way.
แต่เราไม่มีอะไรยิง หัวรบ RPG ขนาดย่อมนะ
Democracy has landed.
ไปเก็บ Quasar ก่อนแล้วกันนะครับ ตรงนี้มีลวด เฮ้ยไกลไกลไกล ตรงนี้ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ขึ้นได้ ได้ไม่ได้ ได้ได้ ก็แมตช์หนึ่งเราจะได้ประมาณไม่เกิน 12 นาทีนะครับ โอเคได้ 2 จุด gunship มาแล้ว แล้วก็ระวังปืนใหญ่ใน fortress ด้วยเนาะ ไป งั้นใช้เป็น anti-tank ไหม โอเค เอา Quasar ยิง ว้ายมีฮักข้างในด้วยสวยแล้วสวยแล้ว โอเคตายนะ ตอนนี้ดูถ้าจะดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่
Reinforcements on the way.
ลงที่โรงงานเลยกัน
Reporting to the front.
ติดไหมเนี่ย ติด
Helldiver KIA deploying replacement.
จบ เลยเจอบั๊ก
Request approved.
ลงไหมลงได้อีกหนึ่ง นะ
Reinforcements on the way. Outpost destroyed.
โอเค
Join.
อันนี้ไม่ติดครับ ไปเก็บโคซาน โอ้ยปืนใหญ่
Helldiver lost. Sending replacement.
อันนี้เราขาดอีก3นะ แล้วเราเหลือฟอนอีก 1ซึ่งเท่าว่าเราเกิดได้อีก 2ครั้ง
Request approved. Deploying reinforcements.
เราไม่ต้องไปสนใจคอซาละนี่ เรา
Reporting to the front.
ควานหานู่นเลย
Dropping a pin.
ไปเอาโพสทางด้านขวาบนเลยจ้า โซโล่มันก็จะแบบ เน้นดวงหน่อยนะ พื้นที่อะไรถ้าจุดไหนมี jammer อะไรเงี้ย เราก็จะเล่นยากนะ อย่างตรงนู้นก็มี jammer นะทุกคน
Objective located.
2จุดเลย ไม่เป็นไรเราต้องการอีก3ปักสติมไปเลย โอเคตาย ปึ๊บ โดนไหม ไม่โดน แจม งั้นใช้เป็น anti-tank
Deploying weapon emplacement.
เท่ากับว่าตรงนี้มี2จุดนะครับ เราก็จะขาดอีก1จุด โอเค มาแล้วอย่าขวางไอ้น้อง
Outpost destroyed.
โอเค 8/9 ขาดอีก1
Tagging map.
วิ่งไปนู่นเลยครับ โห อยู่ไกลมาก โอเคเรา resupply รอเลย เพราะเราอาจจะไม่ได้ใช้โคซาแล้ว
Sending down equipment package.
ตอนนี้เราเสียเวลาที่เราต้องเดินวิ่งไปนู่น นะจริงๆมันสามารถจบได้ภายใน 5 นาทีเลยนะ แต่นี้ <laughs> ไอแกมกินไปแล้ว 7 นาที
5 minutes left. Liberty, speed your step, Helldiver.
Last reload.
ติดมิตัมดาวน์โหลดมาเอาอีกนัด โอเค อยู่ไกลเนาะ เนี่ยถ้าพื้นที่เราตรงนี้เป็นมุมสูงเราก็จะยิงจากตรงนี้ได้ โชคดีที่หินมันดันบัง
Cancel that.
พยายามเดินเลี่ยงๆพวกพะโทนะ ปักยาไปเลย นี่แหละที่เอา booster วิ่งเร็วตอนปักยามาเพราะอย่างนี้แหละเราจะต้องได้ใช้ปักยา เวลาเราวิ่งไกลๆนะแล้วตอนนี้เราเจอ พะโทละซวยแล้วครับ นั่น
Reinforcement budget depleted.
โอเคเราเหลืออีก
Request approved.
ใช่โอกาสสุดท้าย
Reinforcements on the way.
ไปเกิดไกลๆแล้วครับตอนนี้
Ready to liberate.
โอเค ใช้โควต้าครบ12 นาทีพอดี
Dropping a pin.
โอเคโรงงานอยู่หน้าเราพอดี ไป จบ
Another triumph for humanity's democracy.
ฆ่าตัวตายได้ จบ
May liberty. Our heroes gave their last, but they died having done their duty.
นี่ครับ 1 mission ทีนี้เราก็มาดู EXP ที่เราจะได้กันครับ เพราะว่า EXP ที่เราได้นี้ จะเอาไปบวกกับเวลปืนนะครับ ไม่จำเป็นต้องว่าเราต้องยิงเท่าไหร่ถึงจะได้ EXP เท่านั้นนะครับ เราแค่ลงไปเล่นเนี่ยเราได้ 1,200 ก็เท่ากับว่าอาวุธเราก็จะได้ EXP 1,200 นะครับ
Good work down there. Could always use more samples.
นาน เวลอัพเลย ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับการฟาร์มปืน 1 ตาก็จะได้ 1 เวล แต่ถ้าเล่นปืนไหนครั้งแรกเนี่ย1ตามจะได้ 4 เวลนะเฉลี่ย 3-8 นาทีจะได้ 1 เวล ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเทคนิคการฟาร์มเวลปืนในเกม Helldivers 2 ของ patch ล่าสุดสำหรับใครที่สงสัยอะไรเกี่ยวกับเกม Helldiver ก็สามารถสอบถามมาที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้หรือว่าคลิป Helldiver ก่อนหน้าได้เลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้เกมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายจ้าทุกคน